เบื่อไหมกับการรี ไอ ดี ผ่านบัญชีเกรดที่กว่าจะได้ ไอ ดี ที่ต้องการแถมยัง lag อีก ในวันนี้ครับผมมีวิธีการรี ไอ ดี แบบใหม่ผ่านเวอร์ชัน พี ซี ที่จะทำให้คุณสามารถรี ไอ ดี ได้ง่ายและก็รวดเร็วอย่างมาก และอีกอย่างหนึ่งครับทำให้คุณเล่นเกมนี้แบบเต็มอรรถรสตามที่คุณต้องการ จะทำด้วยวิธีอะไรก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมาหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม One Punch Man World กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนกำลัง reroll หาตัวละครที่ต้องการในช่วงเริ่มต้นอยู่กันใช่ไหม ซึ่งในวันนี้ครับผมมีวิธีการรีแบบใหม่ผ่านเวอร์ชัน พี ซี ที่บอกได้เลยครับว่าทำได้ง่ายกว่าที่เราคิดตั้งเยอะ จะมีวิธีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นผ่านเวอร์ชัน พี ซี ครับเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ Official ของตัวตัวเกม One Punch Man World ได้เลยนะครับเมื่อเราติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วครับอันนี้จะเป็นหน้าต่าง interface นะครับก่อนที่เราจะทำการเข้าโปรแกรมและตัวเกมจะให้เราล็อกอินซึ่งสำหรับใครที่ล็อกอินและเล่น ไอ ดี นั้นจน reroll จนสุ่มตัวละครไปแล้วและไม่ได้ตัวละครที่ต้องการครับข้อมูลบัญชีจะถูกเด้งมาในหน้าต่างแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการรีนะครับให้ทุกคนกดไปที่เปลี่ยนบัญชี จากนั้นก็ไปล็อกอินใหม่นะครับหรือ เลือกบัญชีที่เราไม่ต้องการใช้งานนะครับ เช่นผมเนี่ยผมใช้บัญชีนี้แล้วเกลือนะครับไม่ได้ตัวละครที่ต้องการครับ ให้ผมกดที่บัญชีนี้ครับ กดที่ล็อกอินเข้าไป มันก็จะเป็นหน้าต่างบัญชีนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่บัญชีนี้ จากนั้นครับเพื่อนๆให้มาอยู่ในส่วนของข้างๆตรงนี้ครับเขียนว่าลบบัญชี กดเข้าไปครับ มันจะให้เราพิมพ์โอเคนะครับ ซึ่งเวลาลบบัญชีเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันใช่ไหม เราก็พิมพ์โอเคไปเลย เมื่อเราพิมพ์โอเคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดตกลง มันจะขึ้นสถานะว่า ลบบัญชีสำเร็จนะครับ แล้วก็บัญชีนั้นก็จะหายไปนะครับ อ่ะ ให้เราทำการล็อกอินด้วยวิธีอื่นนะ แล้วก็ล็อกอินผ่าน Google กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทำการใส่เมลที่เราลบไปเมื่อกี้นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำการล็อกอินบัญชีที่เราทำการลบไปเมื่อกี้นะครับ ตัวเกมจะขึ้นสถานะเวลานะครับ นั่นคือเหลืออีกประมาณ หก วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมง แล้วก็อีก สี่สิบเก้า นาทีนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดในส่วนของการลบสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเรากดกู้คืนทันทีเราสามารถกู้คืน ไอ ดี นี้ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ได้ แต่ถ้าเรากดลบมันจะหายไปทันทีเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดลบไปครับปุ๊บลบสมบูรณ์ เมลนี้ก็จะถูกลบออกไปนะครับหมายถึงว่าเป็นข้อมูลบัญชีของ ไอ ดี เนี้ยถูกลบแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้เมลเมื่อกี้อีกรอบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสถานะล็อกอินเมลที่ผมลบไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมดูนะครับ ทุกคนว่าเข้าเกมไปจะเป็นแบบไหนจะต้องเล่นต่อไหมหรือสามารถเล่นใหม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็กดทำการเริ่มเกมกันไปนะครับตัวเกมก็เข้ามาแล้วนะครับ เราก็กด skip ได้เลยนะครับ ไม่ต้องอัปเดตตัวไฟล์อะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่า skip นะฮะ อันนี้ก็เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นเมลที่ผมลบไปเมื่อกี้นะทุกคน อ่า แล้วเราก็ทำการกด start เกมได้เลย รอตัวเกมโหลดหน่อย ช่วงนี้คือคนเล่นเยอะมาก ปึ๊บ อ่ากำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เห็นไหมทุกคน เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถเริ่มเล่นใหม่ได้เลย โอ้โห โคตรง่ายนะครับ แถมเราไม่ต้องแบบเปลี่ยนเมลเยอะด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปรีในบัญชีเกรดที่แบบ มันอาจจะแหลกหรือแม้กระทั่งอาจจะรียากนะครับ ซึ่งวิธีนี้มันใช้เมลได้เลยเว้ย ถ้าเราได้เมลหรือว่า ไอ ดี ที่ต้องการแล้วนะครับ คุณก็สามารถใช้ดีนี้หรือว่าเอาเมลนี้ไปขายต่อก็ได้เหมือนกันในกรณีที่เป็นพวก เมลไก่อะไรของคุณเนี่ยนะครับ ก็สามารถขายต่อได้นะครับ เห็นไหม อย่างง่ายเลยปุ๊บ นี่ นี่ ต่อย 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 นี่แน่ นี่แน่ นี่ เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันหน่อยนะครับ ว่าบัญชีนี้เราจะสามารถได้ตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่า ซึ่งตัวที่ผมรีไอดีมาครับ ผมรีไปทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ได้ตัวละคร Metal Knight มาแต่ไม่ใช่ตัวละครที่ผมต้องการนะทุกคน คือผมต้องการพวกตัวละครพวกโซนิกนะครับ ถ้า อ่า โซนิกนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ในตารางของการแจกฟรีนะ เพราะว่ามันจะมีตัวแจกฟรีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะเว้ยทุกคน ผมก็เลยแบบ อืม อยากได้โซนิกเอามาเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปเลือกของ Silver Frank ที่หลังนะครับ เอาไว้เล่น combo กับลูกศิษย์นะครับ ที่เป็นการโร่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่านั่นเอง ไปเลย โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ทำการเล่นแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกาชากันหน่อยละกันนะครับ ว่าผมจะได้ตัวละครที่ผมต้องการหรือเปล่า จะจบที่ ไอ ดี นี้หรือไม่ หรือว่าจะต้องรี ไอ ดี ต่อไปเรื่อยๆ ไป อันแรก วิธีสังเกตว่าเราได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือเปล่านะครับ ให้สังเกตที่พื้นนะครับ มันจะเป็นแสงสี ทองๆนะครับ นี่จะเป็นแสงออกมา ก็แล้วแต่ดวงนะครับ บางทีก็ออก บางทีก็ไม่ออกนะเว้ย มาครับ สิบครั้งแรกของเรา ปึ๊บ มาเถอะ ขอเถอะ ไป ปึ๊บ สังเกตที่พื้น มีไหม เออ ไอ้นี้ไม่มี แล้วลองดูแสงอีกทีนะครับ ปึ๊บ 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 มีแสงสีเหลืองไหม โอ้โห อันนี้เกลือครับ ไม่มีฮะ <laughs> เรทยากอยู่นะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก กลายเป็นตัวอะไร ปึ๊บ อ๋อ ใช่ อ๋อ ได้เป็น สเน็ก นะครับ หมัดอสรพิษระดับ เอส อาร์ นะครับ มาครับ เดี๋ยวเราเปิดต่อกันเลยนะครับผม ไป อีกสิบใบ มาเถอะ ปึ๊บ มีไหม ปึ้ม อื้อหือ ไม่มี ดูทรงแล้วได้รีดีต่ออีกนะครับ ก็รีต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ว่าจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้เป็น ตัวละคร เอส อาร์ นะครับ สองตัวนะครับ ก็ถือว่า เอ้ย รอบนี้ดีนะ เอส อาร์ ออกเยอะมากๆ อันนี้ก็เหลือสุ่มทีละครั้งก็สุ่มไป หรือใครจะเก็บโปรไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เล่นต่ออีกสักหน่อยนะครับ หากาชาเพิ่มอาจจะออกมาในอีกสิบครั้งถัดไปก็ได้เหมือนกัน แล้ว อ่ะหมดแล้ว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการรีโลแบบใหม่ผ่าน พี ซี นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังที่จะรี ไอ ดี นะครับ ใน part นี้หากผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยกันด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ようみんな。